ท่านพระเทศาสนิกชนนลายและบรรดาเพื่อนบิสทธษสมณนนีสำหรับหน้านี้หรือว่าตอนนี้เป็นตอนจบเรื่องบ้านน้ำมันบ้าพระธรรมนแต่แล้วผมก็ยังไม่เลิกบ้าถ้าพ้นเขตการบ้าน้ำมันแล้วผมจะบ้าต่อไปอีก รวมความว่าเมื่อถึงพอศ .2524 ก็เป็นอนว่าเรื่องความบ้าของผมได้สลายตัวไปชั่วคราวัตงนี้เพราะรอะไรเพราะว่าบังเอิญจริงๆทางเจ้าหน้าที่หรือว่าบริษัทที่เจาะหาแก๊สตะมันไปพบแก๊สพบตะมันเข้าตามที่พูดไว้ แต่ก็จงจะนึกว่าผมเป็นผู้วิเศษบรรดาลให้ขอทั้งหลายเหล่านี้ปรากฏขึ้นไม่ใช่อย่างนั้นเป็นธรรมชาติตรงถือว่าเทวดาท่านดีแล้วก็ต้องยอมรับนับถือความดีของค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านให้วิชาความรู้แล้วก็ช่วยผมพูดตรงตามความเป็นจริงเป็นนั้นว่าการกระทบ,บอารมณ์ ที่นำเรื่องนี้มาพูดก็ขอบรรดาเพื่อนบ,บิสุทั้งในนบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทโปรดทราบว่าการนินทาดาสันเสริญยงยาถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสําคัญให้ถือจริยาที่เราประพฤติปฏิบัติเป็นสําคัญว่าการนินทาดาสันเสริญนี้ถ้าเราจะหลบมันก็หลบไม่พ้น ถ้าระยะโกรธคนอินทาโกรธคนยันสนเสริมมันก็โกรธหลบไม่พ้นอีก <c oughs> เราก็ต้องโกรธกันไม่หยุดในเมื่อเราต้องโกรธไม่หยุดความสุขจริงๆเขาจิตใจมันก็ไม่มีมันก็จะมีแต่ความวุ่นวายของใจไม่หยุดเหมือนกันฉะนั้นขบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่านบรรดาเพื่อน,นิสสันมัเลนค่อยค่อย จำกัดความโกรธไว้อยู่ในขอบเขตอันดับแรกอย่าเพิ่งคิดว่าเราจะเลิกความโกรธได้ทันทีทันใดค่อยๆระงับความโกรธจำกัดความโกรธไว้ในขอบเขตอันดับแรกจำกัดความโกรธไว้ในขอบเขตของสังโยชน์สาม สัโยชน์สามคือหนึ่งสกายติติสองวิจิกิจชา 3, สามศิรปตาปรามาสสัโยชน์สามราการนี้ถกดไขละได้เป็นพระโสดาบันกับสกิทาคามีเป็นคำว่าสังโยชน์เปกิเลสเครื่องร้อยรัดทำใจให้วุ่นวายจากกิเลสก็นั่นหมายความเราตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสวิธีจำกัดความโกรธไปยังไง ในสมัยที่เราเป็นปุถุชนคนหนาแน่นไปต้วกิเลสเราไม่มีการจำกัดความโกรธได้เลยนั่นหมายความแทนที่เราจะจำกําจังกำจัดหรือจะว่าจำกัดให้มันน้อยลงอยู่ในขอบเขตความแคบๆเรากลับชอบทวีคูณความโกรธให้มากขึ้นเมื่อโกรธแล้วก็อยากจะขังความโกรธไว้นาน,าน แจะหาทางจองล้างจองผานที่ฆ่าเก่งฆ่าคนอื่นที่เราโกรธเนื้อแท้จริงๆผลมันไม่มีสำหรับเราถ้าเราคิดมันก็มีแต่ความกลุ้มถ้าเราไปทำรายเขาลรายเขาจริงฆ่าเขาจริงเราก็จะเพิ่มความวุ่นวายของจิตมากขึ้นเพระเป็นการกอร่อศัตรู เราก็ไม่มีความสุขคณะของเขาเองก็ไม่มีความสุขแทนที่คนที่เราโกรธจ,จะตายแต่วกเดียวเรื่อเป็นศัตรูกับเราแต่วกเดียวเราก็จะเพิ่มศัตรูมากขึ้นการเพิ่มศัตรูมากขึ้นก็นหมายว่าพวกของเขาผู้ญาติพี่น้องของเขาคนที่รักเขาเขาก็ต้องโกรธเราต้องได้การตนเป็นศัตรูกับเราอันนี้ไม่มีอะไรดีเลย วิธีกำจำกัดความโกรธด้วยขอบเขตเล็กๆก็คือใช้อารมณ์ของปัสดาบันก่อนความจริงอารมณ์ของปัสดาบันนี่ถ้าใครทรงไว้ได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งหมดขอทุกท่านในโปรดจงอย่าคิดว่าเราเป็นปัสดาบันเรื่องมีความรู้สึกว่าเป็นผู้ทรงชายก็ดี เป็นพระอริยเจ้าขันรโสด,ดาสีทาคานาคาเรศอรันก็ดีจงอย่ามีความรู้สึกตามนั้นถ้ามีความรู้สึกตามนั้นมันจะกลายเป็นมานะทิฏฐิเพราะเรายังไม่หมดกิเลสไปไปมามาเราก็จะถือตัวว่าคนนี้ไม่มีการทรงฌานไม่มีฌานสมาบัติคนนี้มีฌานสมาบัติแต่ย่อหย่อนกว่าเรา ด้ว่ความเร็วก็จะเกิดขึ้นกับใจเป็นมานะถ้าเราไปปฏิบัติเที่ยวปฏิพฤตตามตามกฎใงการละสังโยชน์ถ้าคุมมารมละสังโยชน์ได้แล้วก็จะคิดต่อไปว่าผู้ทรงฌานโลกีสู้เราไม่ได้เราเป็นพระอริยเจ้าอันนี้ก็เพิ่มความเร็วมากขึ้นก็ลงความว่าจงอย่าคิดเลย ว่าเราได้ขั้นไหนเราทำอะไรได้เป็นพระอริยะหรือเปล่าเป็นผู้ทรงฌานหรือเปล่าไม่ต้องคิดคิดอย่างเดียวคือว่ารักษาอารมใจให้เป็นสุขแล้วคิดไว้อย่างเดียวว่าอย่างน้อยที่สุดชาตินี้เราเกิดเป็นคนเราจะไม่ยอมลงอบายภูมิต่อไปสิ่งที่จะทำให้เราไม่ลงอบายภูมิก็คืออารมณ์ของปะโสดาบัน อารมณ์ขมขื่อโสนดาบันถ้าเราสรงไว้ได้ขึ้นชื่อว่าการเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นสัตกายเป็นสัตว์ฉัน,นไม่มีสำหรับต่อเราเปกเขาเราต่อไปอีกทั้งนี้เพราะอะไรเพราะอบายภูมิรังเกียจที่ว่าอบายภูมิรังเกียจก็เพราะว่าเรามีความดีมากเกินกว่าที่จะลงอบายภูมิ รวมความและบาปกรรมเก่าๆที่เราทําไว้ตั้งแตชาติก่อนก็ดีชาตินี้ก็ดีไม่สามารถจะนำเราลงอบายภูมิต่อไปอีก <c oughs> วิธีปฏิบัติทำนยังไงวิธีปฏิบัติจริงๆก็คือว่าให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงในด้านสกายติติสกายติตินี่ตามอราศเรียน อันแปลว่ามีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราคำว่าร่างกายเนี่ยผมใช้แทนคำว่าขันห้าขันห้าจริงๆก็คือร่างกายและขันห้าทั้งหมดที่มีห้าอย่างสิ่งที่มีความจําเป็นจริงๆก็คือรูปเพราะขันห้ามีรูปมีเวทนามีสัญญามีสังขารมีวิญญาณ สิ่งใดที่เห็นได้ในตาเปล่าสิ่นนั้นเรียกว่าโูกเวทนาได้กับความสเสวยอารมณ์สุขบ้างทุกบ้างไม่สุขบ้างไม่ทุกบ้างสัญญาได้กับความจําสังขารได้กับอารมณ์ที่ปรุงแต่งใจคืออารมณ์ที่เป็นกุศลใจก็สะอาดใจดีาอารมณ์ที่เป็นอกุศลเข้าครอบความใจใจก็สกปรกใจเลวและวิญญาณได้กับความรู้สึกธรรมรสัต วิญญาณนี้ไม่ใช่จิตนะครับวิญญาณกับจิตคนละดวงกันคนละอย่างว <c oughs> ิญญาณมีความรู้สึกอย่างเดียวไม่มีความคิดคืออารมณ์คิดไม่มีจิตก็แค่มีอารมณ์คิดไม่ใช่วิญญาณน,นี่เข้าใจตามนี้สําหรับที่นางสีท่านเขียนไว้ว่าการตัดสกายติถิต้องตัดเห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราอันนี้เป็นอารมณ์อานหลัครับความจริงได้เขียนว่สุดยอดถูกแต่ว่าคนที่ไม่เคยรู้เรื่องมาเลยก็จะเข้าใจผิดคิดว่าคนอย่างเราไม่สามารถจะเป็นปะโสดาบันไดต้อนยิงที่ในเขียนไว้ทำไมตัดสูงสุดไปหันาหานั่นจะพูดถึงการตัดกิเลสกันตัดกิเลสเพื่อความเป็นอาาันหลั อันนี้เรามาตัดกันแค่จะเป็นประโสดาบัน,นสิกิทาคามีเป็นการจำกัดํจำจำัดความโกรธไว้ในขอบเขตก็มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตายร่างกายนี่อยู่ไปตลอดไม่หไม่ลอดแน่นอนต้องตายแน่ก่อนจะตายเราไม่ยอมไปอาบายภูมิเพราเราเป็นคนแล้วนี่เป็นคนแล้วกลับไปเป็นสัตว์นรกอีกเราะว่าถอยหลังลงคลอง ไม่ใช่สอยหลังก้าคลองถอยหลังลงก้นคลองไปเลยจมดิง่งกุญยาไต่เต้าคข้ามาได้ถึงความเป็นมนุษย์อีกแสนกับไม่ไม่มีโอกาสเราขาดทุนมากแนละ้วคุมอารมณ์ไว้คือว่าจะไม่ยอมไปนรกเราะยึดคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์เป็นที่พึง่งหมายหยว่าคอยดึงเราไว้ไม่ยอมให้ย่อนตัวลงนรก หลังจากนั้นดังสาสินห้บริสุทธิ์คือไม่คิดจะฆ่าสัตว์ไม่คิดจะทำลายสัตว์และบุคคลไม่รักทรัพย์สมบัติของใครแล้วก็ไม่คิดจะรักทรัพย์สมบัติของบุคคลได้บุคคลทำลายด,ด้วยรักก็ไม่รักโกงก็ไม่โกงไม่ยื้อไม่แย่งทุกอย่างพอใจเฉพาะทรัพย์สินที่เราหามาได้โดยชอบทม แล้วก็ไม่ยืดออยั้งคนรักของบุคคลอื่นก่อนจริงคนรักคนเดียวก็เหลือแหล่วแล้วเราทับประคองก็ไม่หวัดไม่ไหวการประคองกันไม่สําคัญสาคัญเวลาหากินเวลานีไละทรัพย์สินก็หาได้ได้ฝืกเครืองมันยากแค่คนรักคนเดียวต่างคนต่างรักกันก็พอใจรักมากดีมากไม้ก็รักมากแต่บุคคลน้อยหุคคคนเดียวเรารักให้มากเขาก็มีความสุข นี่พูดกันนักคนนักศาสน์แล้วต่อไปก็เราก็พยายามพูดตามความเป็นจริงเรื่องพูดนี่จะพูดเฉพาะตามความเป็นจริงไม่พูดบทอย่างเดียวก็ยังเป็นการสะเทือนใจกันคือยังมีการก,ารก,ารกล่าวคำหยาบเป็นการยุยงส่งเสริมไม่แตกแล้ากันพูดวาจาไราประโยชน์ฉะนั้นก็เว้นเสียหมดเว้นคําพูดที่ไม่จริง เป็นคำพูดที่เป็นเครื่องเสียดแทงคือการกล่าวคำหยาบให้เขาสะเตือนใจเว้นจากการส่อเสียดยุยงส่งเสริมว่าแตกเล่ากันเล่นท่ากันแล้วก็เว้นจากการพูดด้วยวาจาที่เลวไหลและประโยชน์พวงความวาจาทั้งสี่ประการถ้าเราใช้เป็นเครื่องสะเทือนใจมากดีไม่ดีก็ขัดใจกันโกรธกันแล้วก็งดไปเลยใช้แต่วาจารจริง วาจาไพเราะที่น่าฟังวาจาสร้างสรรค์ความสามคัคคีวาจาที่มีประโยชน์แค่นี้พอและต่อไปเราก็เวน้นใาการดื่มสุราเมรไรเพราะสุราเมรัรเนี่ยมันมีแต่โทษประโยชน์ไม่มีประโยชน์มันมีสําหรับคนเลวแต่บัณฑิตถือว่วาเป็นโทษบัณฑิตหมายถึงคนรู้คนฉลาด แล้วก็มีกำลังใจว่าอย่าเพาะคิดว่าถ้าร่างกายนี้พังเมรขึ้นชื่อว่าการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดีจะไม่มีสำหรับเราเราต้องการจุดเดียวคือนิพพานทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเป็นมนุษย์เต็มในความทุกข์มีความวุ่นวายตามที่กล่าวมาแล้วเป็นเทวดาหรือพรหมมีความสุขจริงแต่มีความสุขไม่นาน ถ้าหมดบุญวัสนาบรารมีก็ต้องโดดป่องลงมาใหม่โดดมาค้างที่เมืม่นมนุษย์ก็ยังบุญตัวส่วนใหญ่ลงอาวีจีไปเลยฉะนั้นเราไม่ต้องการเราต้องการจุดเดียวคือนิพพานนี่ผมก็เลยไปชวนท่านบ้าเรือนนิพพานกันไปอีกเขาว่าบ,บ้าเรีอนน้ำมันบ้าเรือว,วัตถุธาตุแล้วก็ไม่พอมาบ้าเรีอนน้ำมันเพราะความจริงเร่อนน้ำมันก็พ้นบ้าไปแล้ว พอถือสองพันห้ารอยี่สิบสี่เขาเจิดเจาะน้ำมันพบเระคงพ้พพพพนบาที่เรามาจำกัดความโกรธถ,ถามว่าพระโสดาบันยังมีความโกรธไหมก็ต้องตอบว่าพระโสดาบันยังมีความโกรธแต่ว่าจำกัดความโกรธว่าในวงแคบคืพพอพระโสดาบันโกรธจริงแต่ความรุนแรงน้อยเพราะเกรงอบายภูมิ อาจจะมีความโกรธพระโสดาบันขั้นตนความโกรธยังรุนแรงบ้างแต่ว่าจิตคิดจะฆ่าคนคิดจะฆ่าสัตว์ไม่มีจำกัดไว้แค่โกรธไม่คิดถึงฆ่าแล้วทําไปนอต่อไปได้เป็นพระโสดาบันท่านขั้นสตาขัดตงแยงหยาบพระโสดาบันขั้นกงลังกลังกละ อันนี้ความโกรธงพระโสดาบันพระโสดาบันขั้นนี้ก็มีตรงความขั้นไหนก็โกรธน,นั้นแต่ความโกรธขั้นรุนแรงที่คิดจะประหัตประหารไม่ถึงตายไม่มีนี่เพียงคำคำไม่ชอบใจมีมากยังมีอยู่แต่ว่าระง,งับสั้นเขา่าคือหายเร็วเข้าให้อภัยเร็วต่อไประโสดาบันละเอียดที่เรียกว่าเอกภิชี เอกวิธีนี่ความโกรธความสะเทือนใจน้อยเต็มทีจิตให้อภัยมากขึ้นรวความเราจำกัดความโกรธไว้ในวงแคบๆตามระยะอยู่ๆเลาจะบอกฉันเลิกโกรธอันนี้มันไม่ได้ต้องคิดว่าสามีพัญญากันกว่าจะแต่งงานกันได้ก็ต้องใช้เวลา บางทีบางคนก็ใช้เวลามากมากแต่เวลาเลิกกันมันยากต้องใช้เวลามากหน่อยเพราะความรักมันผูกพันแน่นหนาเสร็จแล้วเพมือนก็ความโกรธกับเราก็ไม่กันความโกรธกับเราเป็นคบหาสมาคมกรรนันับอสงไขยกับไม่ทวนที่ว่าไม่ทวนก็ไม่รู้เกีย่ยสงไขยกับยอยู่ก็จะผลักให้มันโดดไปเฉยเฉยไม่ได้มันต้องค่อยคยผ่อนทีละน,น,น้อย ถ้าเราจำกัดขอบเขตของความโกรธได้อย่างนี้ก็ลงความอบายภูมิไม่มีความสุขก็มีขึ้นต่อไปเราก็จำกัดความโกรธให้ละเอียดลงไปอีกนิดหนึ่งขั้นสกิทาคามีขั้นสกิทาคาม,ฐฐาคามีมีความรู้สึกในการตัดสัโยน์เหมือนกันแต่การให้อภัยมีเหตุมีผลมากขึ้นจิตใจก็มีความฉลาด มีปัญญามากขึ้นมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าคนที่เกิดมาในโลกนี้ไม่ต้องการโกรธกับใครมีอย่างเดียวต้องการความรักความเห็นใจความเป็นเพื่อนกันแต่ว่าที่ต้องโกรธก็เพราะว่ากิเลสบางอย่างเข้ามาแทรกแซงใจทำลายความดี ฉะนั้นคนนี้ทําไม่ดีให้สะเทือนใจผู้อ,อื่นบุคคนนั้นไม่มีเจตนาแท้แต่ว่าผีกิเลสของเขาสิงใจมันเข้าบังคับใจเขาบุคคลนั้นเขาจึงทําให้เราให้เราไม่ชอบใจเราให้อภัยไปเลยแล้วคนนี้ทําผิดความชั่วพูดผิดพู้ชั่วก็ร,รู้เท่าไม่ถึงการอยู่ภายใต้อํานาจของกิเลสบ,บังคับจัดแปรพยานและก็มีภพมิหารสี่หนักขึ้น มีเมตตาความรักกรุณาความสงสารมุตตาจิตอ่อนโยนไม่ฉาญเสียไข่้เวขาความวางเฉยก็ทบกระตั้งกับความไม่ค่อยชอบใจวาจาที่สะดุดอันดับแรกเอาเฉยเข้าไปสกัดไปก่อนสกัดไปน,นานๆเมื่อชินดีไม่ดีก็สลายตัวไปเลยฉะนั้นอารมณ์เขาก็อนาคามีออันดับแรกความโกรธยังหนักอยู่นิดหนึ่ง ยังมีความะสเทืนเินใจอยู่บ้างแต่ก็หายเร็วให้อภัยเร็วนขคะนาคาพมมหาัสีครอบงามจัดมีความรู้สึกว่าร่างกายไม่ทรงตัวจริงโลกนี้เต็มมีความเต็มมีความยุ่งยากความเด็ดร้อนไม่มีความแน่นอนเราไม่ต้องการอบายภูมิไม่ต้องการมนุษยโลกเทวโลกต้องการตนิพันอย่างเดียว <c oughs> อารมณ์อย่างนี้หนาแน่นขึ้นความโกรธก็ค่อยสลายตัวน่าน่เขา้าบางทีเขาว่ามาแรงแต่มีความรู้สึกเบายังไม่สะเทือนบางทีเขาด่าวันนี้อีกสามวันนึกไ,ได้ว่าเขาด่าวันก่อนคิดว่าเป็นการพูดเล่งกันอันนี้เปลตรเขาว่านาคามีและพระนาคเขอโทษพระสิกขาคามีและพระสิกขาคามีนี่ถ้าละเอียดที่สุดใกล้อนาคามี จะไม่รู้สึกทั้งด้นความรักและความโลภความโกรธความหลงอามรมณ์กติไม่มีความรู้สึกเลยแต่ว่าความรู้สึกอย่างนี้จะมีขึ้นบางขณะคือเดือนหนึ่งนั้นๆครั้งเวลาที่จิตสงบสงดัดอารมณ์ความรักจะกระตุ้นขึ้นมานิดหนึ่งอรมความไม่พอใจอจะโผล่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วถูกตีกลับไปเลย อันนี้เป็นพระสิกิาขาคามีขั้นละเอียดขั้นที่จะถึงอนาคามีมาถึงตอนนี้แสดงว่าเราจํากัดวงขอบเขตของความโกรธได้และก็สามารถทําลายกําลังของความโกรธให้เกือบไม่มีกําลังเลยพอถึงแค่นี้ก็พอใจพอใจของผมหมายความเรายังโกรธใครถามมาเราก็ยังโกรธ ในเมื่อเราไม่เป็นพระอนาคามีเพียงใดเรายัางโกรธแต่ก็ตอบเขาว่าฉันยังมีความโกรธฉันยังมีความโลภฉันยังมีความหลงฉันยังมีความรักแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ฉันไว้เก็บไว้ในขอบเขตในข้อแคบๆซึ่งมันดิ้นไม่ถนัดนักแต่จะไปโกลนใจมันแต่โกลมันหนักนะเข้าทำมาแหกข้อมันได้แต่มันยุ่งจัดเขากอย่างนั้น กระโดความกำลังใจของเราจะทำถึงขั้นไหนก็ช่างอย่าไปลหลงไหลฝ่ายฝันคิดว่าเวลานี้เราเป็นประโสดาสีธาคารกระโดความาโาสดาสีธาคารสองอย่างกำจัดแค่กิเลสสามอย่างคือสก,กายติความรู้สึกว่าร่างกายมันจะไม่ตายเนี่ยเลิกคิดคิดวันตายเสียวิจิกิหายการสงสัยในความดีของอพระเจ้าพระธรรมพระอริยสงเลิกสงสัย แคปัญญานิดหน่อยพอศีรปตาปรามาตย์รักษาฆราวาทรักษาสิ้นให้ครบถ้วนอิสุสัมเนรักษาสินสิบสินสองร้อยยี่เจ็ดให้ครบถ้วนกระองความการรักษาสินรักษาจนตั้งชินไม่ต้องระวังมีอารมณ์ชินในสิขาบทต,ต่างๆว่ามันเป็นของไม่หนับเป็นของธรรมดาที่เราทําได้แบบง่ายง่ายแค่นี้ความโกรธ มันก็จะค่อยๆสลายตัวไปไมีกำลังเบาผมยังจะไม่พูดว่ามันหมดไปทั้งนี้เพราะอะไรวพาถ้าบอกว่าหมดถ้ามันโกรธขึ้นมามันจะสวยจะเผลอเรื่องความว่าค่อยๆระงับค่อยๆกดใจถือว่าเป็นของธรรมดาถ้าถูกดาก่าถูกว่าคิดปากเราเกิดมาเพื่อชาวบ้านเขาดา่าชาวบ้านเขาว่าชาวบ้านเขานินทาก็หมดเรื่อง เป็นว่าถ้าเราสามารถแบบไหนทําแบบนั้นตอนนี้ผมที่บ้ามาแล้วก็บังเอิญจริงๆพระบาทสมิทธิจาหัวท่านทรงตัดถามท่านตนตัดถามล้าข่าวออกไปเขก็หาว่าผมบ้าเวลานั้นผมจะไปโกรธอะไรก็คนว่าผมบ้าเนี่ยเขาไม่ได้ว่าผมได้ยินผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแต่เขาว่าผมได้ยินผมจะโกรธหรือไม่โกรธไม่แน่ แต่ที่ข่าวที่มาเนี่ยเพราะว่าบ้าปุ๊บผมก็ยิ้มแล้วทําไมจึงยิ้มเพราะาผมก็มีเพื่อนบ้านั่นเอที่ว่ามีเพื่อนบ้าเพราะาผมบ้าพูดพูดตามความประสิธิ์ที่คิดว่ามันเป็นอย่างนั้นที่ว่ากันแต่ตอนไม่ถึงนะยังไม่พบน้ำมันที่ว่าผมเป็นเพื่อนบ้าเพราะข่าวนี้ออกไปคนก็บ้าต่อ คือบ้าด่าผมบ้านินทาผมทั้งๆได้วันเดืนปีมันยังไม่ถึงคนประเภทนี้เป็นคนไร้เหตุไร้ผลว่าแต่คนมีเหตุปีผลแต่คนดีจริงๆเขาจะรับฟังไว้เฉยๆยังไม่เชื่อแล้วก็ยังไม่ปฏิเสธเวลาที่พูดไปมันมีกำหนดเวลาว่าต้องพอศ .2524 ฟ้าจะสาง ความจริงไฟฟ้าจะสางนี่ก็มีคนมาถาม,มบ่อยว่าอะไรจะสว่างตอนนี้เขาบ้าต่ออีกนิดหนึ่งเอาอีกนิดเดียวนะเฉพาะหน้า,าเกษตรหน้านี้บ้าต่ออีกนิดนึงว่าต่อไปเมื่อปีพศ2530พระอาทิตย์จะเริ่มขึ้นจากขอบฟ้าอันนี้ก็เดาเองก็แล้วกัน อย่าลืมนะผมจะไม่พูดทั้งเวลาเที่ยงถ้าพระอาทิตย์ขึ้นเหนือขอบฟ้ามาอะไรความสว่างก็มากขึ้นคนเห็นหน้ากันมากขึ้นไอ้ทรัพย์ทินน้าต่างที่มันอยู่ในในแผ่นดินเป็นทรัพยากรก,รก็จะปรากฏหนาแน่งขึ้นคนก็จะเริ่มมีความสุขแต่ความสุข ไปพศนสก็ต้องถือว่าเป็นความสุขอย่างมนุษย์อย่างคนธรรมดาไม่ใช่ความสุขอย่างพระอริยเจ้าความสุขที่อิงอิตรมันไม่มีอะไรสุขจริงจริงๆแล้วมันก็เป็นเชื่อสายขั้งความทุกข์แต่ว่าเราได้มาไปที่พอใจถือว่าเป็นความสุขที่ต่อไปเบื้องหน้า ต่อไปเปื้อนหน้าจะเป็นยังไงผมก็จะไม่พูดทิ้งไว้แค่นี้ก่อนบ้าไว้อีกนิดหนึ่งว่าพระอาทิตย์จะขึ้นเหนือขอบฟ้าต่อเมื่อพศออ .2530 เอ้อต่อไปนี้ก็จะบ้าเรื่องอะไรต่อไปรวมความบ้าไว้เท่านั้นนิด่ดีไหมแล้วต่อไปวันหน้า ถ้ามีโอกาสถ้านั่งพูดไม่ไหวแค่นอนพูดก็ไม่เป็นไรนี่ฟังไปดีที่แรกเสียงเริ่มใสแๆ้็ก็พักไปหน่อยมาก็เริ่มเคลืออีกแล้วอย่าลืมว่าช่วงนี้ยังเป็นวันที่22กระกฎาคม2527เป็นตอนที่4ที่เราพูดกันเรื่องบาบาแล้วต่อไปเรื่องหน้าจะมาเรื่องอะไรดี วันนี้บังเอิญมีข่าวเขาดูโทรทัศน์ดูข่าวจนโทรทัศน์กันเขามาบอกว่าทางการไปฟ้าฝ่ายผิดกำลังเจาะหาความร้อนจากใต้ดินผมไม่ได้ดูกับเขาจะาบวกขุดเจาะทางเชียงใหม่ผมก็ดีใจทั้งนี้เพราะอะไรเพราะความร้อนจากใต้ดินมีมาก มีมากในประเทศไทยที่จะมันจะเจาะได้แหล่งยาวที่สุดแล้วก็มากเป็นแผลใหญ่ในใต้ดินที่ให้ความร้อนถ้าเรานำขึ้นมาได้ไอ้เรื่องกระแสไฟฟ้าสบายมากโรงงานต่างๆนี้ใช้อน้ำก็สบายมากแต่ว่าต้องยกไปในสถานที่ที่แผ่นดินมันแตกมันแยกอ,อยู่ภายในและมีความร้อนสงูงเจาะแล้วไม่ถึงประโยชน์ใหญ่มาก ถ้าถามว่าเจอที่ไหนบ้างผมก็ไม่ต้องบ้าเรื่องนี้ทางนี้ก็าทางราชการท่านมีความต้องการแล้วแล้วการพิสูจต์ความร้อนใต้ดินก็เป็นของไม่ยากความจริงแร่ยูเรเนียมชื่อว่าเป็นการค้นคายง่ายอยู่แล้วมีเครื่องวัดเป็นเครื่องวัดวิสูตรเ,เครื่องตรวจง่ายๆ แต่ว่าความร้อนใต้ดินยิ่งง่ายกว่าแยกแร่ยูเรเนียมอีกฉะนั้นดาวทางองค์ไฟฟ้าไฟผลิกของประเทศไทยเริ่มทําแล้วก็เริ่มมีเครื่องมือเพราะว่าในการต่อไปไม่ช้าแรงงานกระแสะแรงงานที่ใช้กับเครื่องจักรจะไม่ต้องใช้กระแสะน้ํากระแสะน้ําก็ยังต้องใช้อยู่ก็ดีเป็นการเรียกว่าเป็นผลได้ ได้ผลไม่จากการชลงทุนน้อยต่อไปถ้าได้ความร้อนใจใต้ดินอีกจะมีประโยชน์ใหญ่เป็นว่าในการต่อไปผมก็คงจะบ้าเรื่องนี้สักนิดหนึ่งเพราะว่าไอ้ขอความร้อนใต้ดินผมทราบไปยังไงไมันเป็นเหตุเนื่องจากจะไปอเมริกาไปพักที่ฮาวายแล้วด้องเตอร์ปริญญา ด็อกเตอร์ปริญญาโนตตาไหลนี่เธอเป็นด็อกเตอร์ฝ่ายธรณีวิทยาเธอพานั่งเท่ารถเสียงพาไปเที่ยวในรอบเกาะฮาวายก็ปรากฏคุยกันเรื่องนี้แล่เมื่อเกิดความสงสัยก็มาเหตุการณ์ก็ปรากฏผมก็มีอะไรอยู่นิดหนึ่งถ้าไม่กระทบผมก็ไม่อยากรู้ไม่ว่าเรื่องอะไรทั้งหมดถ้าเรื่องใดกระทบเข้าก็อยากรู้นั้น กระทบอะไรรู้ว่านั้นไม่กระทบไม่รู้เพราะอะไรเพราะขี้เกียจรู้รู้ไปก็แข่นั้นไม่รู้แข่นั้นรู้ไปเพราแก่ไม่รู้ก็แก่เพราใกล้าตายสัญญาณบอกเวลาจบแล้วมอหมดแล้วนี่ครับสัญญาณสองเครื่องบอกมาแล้วว่าหมดเวลาจ้าคงก็ต้องขอลาก่อนคว้าคว้าความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล,ลจงมีแดบ,บรรดาานพุทธศาสนกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี